สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชายกอล์ฟ Channel มื้อนี้ชายกอล์ฟสิพามา นี่เลย สิพามาแกงเห็ด เห็ดปวก เห็ดเขาไค เห็ดระโงกนะครับ อันนี้ไปเก็บมาตั้งแต่มื้อนั้นแล้วนะครับ แล้วก็มาที่นี่ก็เลยมาต้ม แล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้เลยได้มีโอกาสได้มาแกงนะครับ มื้อนี้ว่าง แกงแบบลาวๆนะครับ ใส่ผักอีตู่คือเก่า มื้อนี้ใส่ผักอีตู่ สิ่งที่ขาดบ่ได้คืออีตู่นะครับ มื้อนี้กับมื้อนี้ ใบส้มโมงนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นใบส้มโมง ใบที่เขามักใส่แกงใส่ต้ม ใบส้มๆ ใส่แทนใบบักขามได้นะครับ หรือสิใส่ใบบักขามก็ได้นะครับ โอเค เฮาสิมาตำเครื่องกันก่อนนะครับ ตำเครื่องคือเก่าครับ เครื่องปรุงคือเก่า พริกคือเก่าครับ มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆนะครับ ใส่จักหน่อยหนึ่ง ใส่จัก 5 เม็ดนะครับ กับกระเทียม กับหอมนะครับ ใส่ลงไปเลย ก่อนสิตำเครื่องนะครับ สิใส่เกลือลงไปนำจักหน่อยนะครับ โขลกแบบละเอียดหยาบนะครับ หรือผู้ใดสิมักแบบละเอียดละเอียดก็ได้ครับ
ได้ทั้งสองอย่างนะครับ คือแบบละเอียดหยาบกับแบบละเอียดเลย
โอเคครับ พริกกะละเอียดแบบหยาบๆแล้วนะครับ นี่คือละเอียดหยาบนะครับ ตำประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราสิไปตั้งหม้อกันก่อน โอเคครับ ตั้งหม้อใส่น้ำนะครับ พอรอน้ำเดือดก็ใส่เครื่องนะครับ ก่อนที่ใส่บักพริกอะ ใส่ตะไคร้ก่อนนะครับใส่ลงไปเลยตะไคร้ ตามเดี๋ยวใส่เครื่องไปเลยครับเครื่อง ตำแบบละเอียดหยาบนะครับ น้ำล้างครกจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยครับใส่เกลือลงไปในหม้อเลยจักหน่อยโอเค ปิดฝาไปครับ พอมันเดือดแล้วนะครับพอน้ำเดือดแล้วก็ เปิดฝาออก ใส่เครื่องปรุงเลยครับ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ คือน้ำปลาแดกนะครับน้ำปลาแดก ไปจาก2 ทัพพีนะครับ เทไปเลย ตามด้วยผงนัวครับ ผงนัวใส่ไปอีกจักหน่อยโอเคครับ ตามด้วย รสดี รสดีครับผมใส่ไปจักหน่อย เสริม ความแซ่บนะครับ ตามด้วย นี่พระเอกของเฮาคือเห็ดครับ ครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป หอมแห้งครับหอม หอมน้ำปลาแดก ปิดฝา รอน้ำเดือดอีกรอบนึงครับ พอหลังจากที่เฮาใส่เห็ดแล้วนะครับ น้ำเดือด อันนี้คือใบสมมงนะครับใบสมมงภาษาอีสานเอิ้นใบสมมงใบที่เฮ็ดให้ความส้มนะครับ ใส่ลงไปเลย เอายอดอ่อนๆนะครับแนะนำมาให้เอายอดอ่อนๆนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับใส่หลายมันสิส้มนะครับมันสิเปรี้ยว หลังจากที่เราใส่ใบบักสมโมงแล้วนะครับเรากลับมาชิมเบิ่งระดับความส้มของแกงนะครับ พอดีครับ ใบสมโมงนี่ใส่แนะนำสัก ใส่สักประมาณสัก10 กว่าใบนะครับ10 กว่าใบเนี่ยใบลักษณะนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็รีแก๊สลงนะครับ รีแก๊สลงจักหน่อย โอเค ตามด้วย ใบอีตู่นะครับ ใบอีตู่ ใส่ลงไปเลย โอ้ ความหอมพี่น้องเอ้ย สวรรค์สัสๆ ความหอมของอีตู่ ความส้มของใบส้มโมงนะครับ เข้ากันแฮงครับ สิขอบอกว่าเข้ากันแฮงครับ นะ สูตรชาวอีสานนะครับ อ่ะ โอเคครับ
A few moments later.
เฮามาตักขึ้นถ้วยเลยนะครับ เตรียมกินเลย โอ้ย หอมแฮงพี่น้อง สิบอกว่าแบบแกงเห็ดนี่เป็นอาหารที่แซ่บที่สุดนะครับ ในบรรดาแกงของอีสานนะครับ โอ้ ใบส้มโมงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย ดูความหอมเลยแบบ โอ้ อยากให้พี่น้องมาสัมผัสเองดิ อยากให้พี่น้องมาสัมผัสความกลิ่นของใบอีตู่ กลิ่นของปลาร้าหรือปลาแดกนี่นะครับ ที่เราใส่ แล้วก็กลิ่นส้มของใบส้มโมงเนี่ย เป็นอย่างที่สุดยอดแฮง โอเคครับ ถ้าเกิดพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ เพื่อที่ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ในการเฮ็ดกับข้าวในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอฝากไว้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ ไปพี่น้องไปกินกัน